เจอกันอีกครั้งนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วที่เราได้คุยกันในเรื่องของ meta ช่วงแรกของทางฝั่งพรีเมียม เราก็จะมาต่อกันที่ meta ช่วงแรกของ Standard Format กันนะครับ เราจะพูดถึง meta ทั้งหมดใน 5 เซตแรกกันนะครับ จะมีเซตอะไรบ้างก็คอยติดตามเลยนะครับ ข้อมูลที่ใช้ในครั้งนี้ก็มาจากเว็บ CF Vanguard ซึ่งก็คือเว็บหลักในการเก็บข้อมูลงานแข่งของทาง Official นะครับ ซึ่งผมก็ได้รวบรวมข้อมูลจากงานแข่งในประเทศต่างๆ ว่ามี deck อะไรบ้างที่ติด top 3 ของแต่ละงานในแต่ละประเทศครับ เพื่อที่จะสามารถมาวิเคราะห์ผลการแข่งขันต่างๆ ในแต่ละเซตครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เซตแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเซต VBT01 ก็จะเป็นเซตแรกสุดของภาค V เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 clan ก็ได้แก่ Royal Paladin Oracle Think Tank Kagero แล้วก็ Nova Grappler ครับ ซึ่ง meta ที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยในช่วงนี้ก็จะมีเด่นอยู่ 2 clan ก็จะเป็น Oracle Think Tank แล้วก็ Kagero ครับ ในงานแข่งผลการแข่งขันก็จะพบว่า Oracle Think Tank ที่ติด top 3 ก็จะมีทั้งหมด 8 deck Royal Paladin 1 deck Kagero 6 deck ครับ แล้วทำไมถึง Oracle ถึงได้เก่งขนาดนี้ถึงได้มีถึง 8 deck ที่ติด top 3 ในแต่ละงาน ความเก่งของมันก็จะมีในเรื่องของ Imperial Daughter ซึ่งมีความสามารถในการตี2 cri ปั๊มพลังแรง ที่ทำให้การ์ดลำบาก Victorious Deer ซึ่งสามารถจัด trigger ได้ ซึ่งก็คือเป็นการเปิด top 7 หา Critical มาเรียงไว้บนสุด 2 ใบ แล้วก็สามารถปั๊มพลังบอร์ดได้เช่นกันครับ อีกใบก็จะเป็น CEO Amaterasu ซึ่งสามารถจัด top deck และปั๊มพลังตัวเองทุกครั้งที่เปิด top deck หรือว่า Search Deck ได้ครับ ซึ่งไม่ได้จำกัดที่ว่ามันจะอยู่ช่อง van หรือช่อง rear อยู่ได้ทั้ง 2 ช่องนะครับ Oracle Think Tank เป็น clan ที่เก่งตรงที่ว่ามันมี Offensive สูง แล้วเราอย่าลืมมันเป็น deck ที่มี Protect Marker ซึ่งก็สามารถเป็นการปั๊ม Perfect Guard เรียกว่า Perfect Guard ขึ้นมือได้ทุก turn ที่เรา ride นั่นเองครับ ก็เป็นการเสริม deck ที่ buff ได้โหดมากครับ งั้นมาฝั่งของ Kagero Kagero จะมีความเก่งในเรื่องของ Dragonic Waterfall ซึ่งสามารถปั๊มพลังเพิ่ม Critical แล้วก็ห้าม Sentinel ครับ ซึ่งในภาค V นี้เอง Sentinel ที่นิยมใช้กันก็จะเป็น Draw Trigger นะครับ จะเป็น Draw Sentinel กันนะครับ แล้วก็จะมี Dragonic Gaius ที่สามารถเพิ่ม Cri ให้กับ Vanguard Kagero ของเราด้วยเช่นกัน Kagero เราอย่าลืมว่าเป็น deck ที่มี Force Marker ซึ่งสามารถเพิ่มพลังให้กับ unit ของตัวเองได้มาก ซึ่งจะสร้างความลำบากในการการ์ดให้กับคู่แข่งนั่นเอง ส่วนอีก deck ก็จะเป็น Royal Paladin deck นี้ก็ในช่วงแรกจะเน้นในเรื่องของ Unfriend เรียก Blaster Blade แล้วก็ combo ของ Soul Saver ที่จะสามารถปั๊มพลังของ rear และ Vanguard ซึ่งก็คือจะสามารถปั๊มทั้งบอร์ดทุกใบ 15,000 ถ้าเราสามารถจ่ายค่า cost ของมันได้นะครับ งั้นเรามาต่อที่เซตต่อไปก็จะเป็นเซต EB01 ก็จะมีทั้งหมด 3 clan ในเซตนี้ก็จะได้แก่ Tachikaze Spike Brothers แล้วก็ Mega Colony นะครับ ในงานแข่งของช่วงนี้ก็จะพบว่ามี Tachikaze 3 deck Oracle Think Tank เจ้าเก่า 9 deck Mega Colony 2 deck และ Kagero อีก 1 deck ครับ Oracle Think Tank มันก็ยังคงเก่งจนถึงตอนนี้ เพราะยังไม่ power creep มากพอ มันยังเก่งมากๆเหมือนในเซตแรกเลยครับ ส่วนของ Tachikaze ที่เราได้คุยในพรีเมียมของวิดีโอที่แล้ว ก็จะมีเป็นกิมมิคเหมือนเดิมก็จะเป็นในเรื่องของ Equip Gauge นะครับ ซึ่ง ใน deck นี้ก็จะสามารถเพิ่มพลังบอร์ดด้วย Equip Gauge นั่นเองครับ ตัวหลักก็จะเป็น Giga Rex นะครับ ซึ่งมีความสามารถที่จะเตะการ์ดแล้วก็ปั๊มพลัง rear ด้วย Equip Gauge ส่วนอีกใบก็จะเป็น Def Rex ที่จะมีความสามารถในการปั๊มพลังด้วย Equip Gauge นั่นเองครับ ในส่วนของ Deck Mega Colony อย่างที่เราคุ้นเคยกันในเรื่องของ Machining ช่วงแรก ก็จะมีความสามารถในการ call rear ออกจาก soul ส่วนตัวหลักก็จะเป็น Machining Spark Hercules นะ ซึ่งก็จะมีความสามารถในการลดพลัง unit ของคู่แข่งทั้งหมดลด 5,000 ทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมี combo หลักๆ ก็จะเป็นการ์ด Restrict ของ Antlion กับ Phantom Black ที่จะห้ามในการป้องกันห้ามเกรดต่างๆ ห้าม Sentinel นั่นเองครับ งั้นเรามาต่อกันที่เซตต่อไปก็จะเป็น EB02 ในเซตนี้ก็จะมีทั้งหมดเพิ่มขึ้นมาอีก 3 clan ก็จะมี Dimension Police Aqua Force แล้วก็ Grand Blue ครับ ในงานแข่งช่วงนี้ก็จะมีผลงานว่า Dimension Police 3 deck Kagero 3 deck Oracle Think Tank เจ้าเก่ายังมาแรง 9 deck อยู่เหมือนเดิม Aqua Force 1 deck Grand Blue 1 deck แล้วก็ Tachikaze มา 1 deck ครับ เราขออธิบายเพิ่มในเรื่องของ deck Dimension Police deck Dimension Police นี้อย่างที่เรารู้ๆกันก็จะเป็น deck ความสามารถจะเป็นปั๊มพลัง van เพิ่ม cri ให้กับ van นั่นเองใช่ไหมครับ ส่วนในเซตนี้ก็จะมีเพิ่มกิมมิคของการใช้ Great Daiyusha ที่สามารถ rewrite van เพื่อมาตีได้อีกนั่นเองครับ งั้นเรามาต่อที่ Aqua Force Aqua Force ก็จะมีกิมมิคเหมือนเช่นที่เรารู้จักกันมา ก็จะเน้นการตีสร้าง wave ไปเรื่อยๆ ส่วน Maelstrom ในเซตนี้ก็สามารถลุก van ได้เช่นกันครับ อย่างที่เรารู้กัน Grand Blue จากวิดีโอคลิปที่แล้วในเรื่องของพรีเมียมเราก็จะรู้ถึงความเก่งของ Skull Dragon ที่เพิ่มพลังตาม drop ของเรา ซึ่งตัว Vanguard หลักที่เราจะใช้ ride ก็จะเป็น Buskirk นั่นเองครับ งั้นเรามาต่อกันที่เซต VBT02 ซึ่งเซตนี้ก็จะมีเพิ่มมาใหม่ทั้งหมด 4 clan ก็จะมี Shadow Paladin Murakumo Dark Irregulars แล้วก็ Pale Moon นะครับ ซึ่งในเซตนี้ผลงานแข่งก็จะเป็น Murakumo 12 deck Kagero 2 deck Royal Paladin 1 deck Oracle Think Tank 5 deck Aqua Force 1 deck Spike Brothers 1 deck แล้วก็ Shadow Paladin 2 deck ครับ เอ๊ะทำไม Murakumo มันเยอะขนาดนี้ทำไมมีถึง 12 deck เลย ที่ติด top 3 ในแต่ละประเทศนี้ ความเก่งของมันก็จะอยู่ที่ซันบาคุ ซึ่งความสามารถมันก็จะห้ามคู่แข่งในการ ride turn ต่อไปได้ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันในภาค V นี้การ ride เกรด 3 ใหม่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เก่งมาก มันจะช่วยสร้าง benefit ให้กับเราก็จะเป็นในเรื่องของ marker ต่างๆ นั่นเองครับ ถ้าเราห้าม ride แล้วก็ห้ามคู่แข่งที่จะได้ benefit ตรงนั้นเองครับ อีกอย่างก็จะมี combo ของ right arrester กับ left arrester นั่นเอง ซึ่ง skill ของ right arrester ก็จะมีความสามารถที่จะห้าม van คู่แข่งห้ามลุกได้นั่นเอง ถ้ามี arrester อีกตัวอยู่อีกฝั่งนั่นเองครับ ก็ใช้ combo ซัมบาคุกับ right arrester ก็สามารถทำให้คู่แข่งถูกล็อกบอร์ดแล้วนั่นเองครับ อีกตัวก็จะเป็นมุซาชิ ซึ่ง skill นี้มันก็หลายๆคนอาจจะคุ้นๆกันอยู่ในช่วงนี้ ก็จะมีความสามารถในการขอมือ 2 ทุกครั้งที่ มันตีนั่นเองก็จะเป็น skill เหมือน Fides นั่นเองอย่างที่เรารู้จักก็อาจจะเป็นฝันร้ายของหลายคนนะในขณะนี้ งั้นอีก deck ที่มาใหม่ก็จะเป็น deck Shadow Paladin ที่ติดอยู่ความสามารถของมันก็อย่างที่เรารู้กันก็คือกิน rear เพิ่ม cri แหวนนั่นเองครับ ก็ skill ของ Phantom Blaster Dragon นั่นเองครับ อีก deck ที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงก็จะเป็น Spike Brothers ที่กลับมาติด top 3 อยู่ deck หนึ่งซึ่ง Spike Brothers นี้เองก็ความสามารถของมันก็อย่างที่เรารู้กันก็สร้าง wave ตีแรงควาย ความสามารถหลักของมันที่เป็น van ก็จะเป็น General Seyfried ที่สามารถสร้าง wave ได้ แล้วก็จะมีพวก Blacky กับ Juggernaut Maximum ที่สามารถปั๊มพลังตัวมันเองได้เช่นกันครับ งั้นเรามาต่อกันที่เซตสุดท้ายก็จะเป็น VMB01 ก็จะเป็นชุดพิเศษนะ ก็จะมีทั้งหมดแค่ 2 clan เท่านั้นเองก็จะเป็น Kagero กับ Royal Paladin ซึ่งใน 2 เซตนี้ก็จะเพิ่มการ์ดหลักๆใหม่ให้กับ 2 deck นี้ก็จะเป็นเกรด 4 นะก็จะเป็น n u e w a r ให้กับ Kagero แล้วก็ Exculpate the Buster ให้กับ Royal Paladin นะครับ ซึ่งในงานแข่งของ VMB01 ก็จะมีแข่งอยู่แค่งานเดียวเท่านั้นที่ได้เห็นก็จะมีเป็น Royal Paladin 1 แล้วก็ Murakumo 2 deck Murakumo มันยังเก่งจนถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันการสร้าง advantage ของคู่แข่งด้วยการ ride ในภาค V นี้สำคัญมาก ถ้าเราสามารถห้ามมันได้ด้วย skill ของ Murakumo ของซันบาคุแล้วก็ Right Arrester ได้เราก็สามารถสร้างความได้เปรียบอย่างสูงครับ งั้นเป็นไงกันบ้างครับทุกคนมีอะไรน่าสนใจหรือว่าสงสัยก็สอบถามกันมาได้เลยครับ ทางเพจก็รับฟังความคิดเห็นแล้วก็คำถามตลอดนะครับ อีกอย่างที่ผมสงสัยก็คืออยากจะลองทำคอนเทนต์อย่างอื่นดูบ้างแบบการ์ดเกมอื่นดูบ้าง ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำการ์ดเกมอื่นเช่น Yu-Gi-Oh! Battle Spirit หรือว่าถ้าอยากให้ไปแบบแนวอื่นเหมือนกับแนวต่อกันพลากันดั้มซึ่งผมก็ทำอยู่เนาะก็ถ้าใครสนใจก็บอกกันมาได้เลยครับ ถ้าอยากให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์และ subscribe และถ้าแชร์จะเยี่ยมมากครับ งั้นเจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ